สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ วันนี้ก็พาน้องจับได้เวลาพาน้องถุงเงินไปอาบน้ำแล้วนะครับ ผมพาน้องถุงเงินไปอาบน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเช้าไปอาบไม่ได้เนาะวันนี้ก็คุณตาก็ได้ฟานวิทมาช่วยเนาะฟานวิทมาช่วยคุณตาเด้อ วันนี้นะครับผม ฟานวิทได้ช่วยคุณตา คุณตาก็ไม่ได้เดินห่างกับฟานวิทนะครับ เพราะว่า น้องถุงเงินยังไม่ค่อยชินกับฟานวิทเท่าไหร่เนาะ ครับผมปัดก่อนแล้วปัดฝุ่นออกก่อน ปัดฝุ่นออกเสร็จแล้วก็ ค่อยไปอาบน้ำลูกได้เวลาแล้ว อาบน้ำเดินเล่นสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ สักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ วันนี้ให้ฟานวิทขัดตัวให้ด้วยวันนี้ ให้ฟานวิทขัดตัวให้หล่อๆเลย หลายวันแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้อาบน้ำเนาะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้อาบน้ำเนาะ วันนี้น้องถุงเงินเรา เป็นไงรูปหล่อเดี๋ยวดูสายตา คุณหมอมาฉีดยาให้เมื่อวานนะครับ ผมมาฉีดยาบำรุงให้เนาะมาตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดยาบำรุงนะครับ ผม ให้น้องเมื่อวานไปเนาะครับ1 เข็มเนาะโอ้สดชื่นขึ้นมาเลยเนาะสดชื่นขึ้นมาเลย ครับผมอ่ะลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นลูกไปอาบน้ำกัน ครับก็ได้เวลาแล้วไปเวลาขัดตัวอาบน้ำ ก็จะได้เดินเล่นเนาะ ดูอย่าด่างอย่าด่างด่างให้ด่าง ด่างก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวจะวิ่งไปด้วยเนาะคุณด่างเนาะ อาบน้ำหน่อยแล้วให้ฟานวิทขัดให้หล่อๆหน่อย ขัดหล่อๆหน่อยแล้ว เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้อาบน้ำวันนี้มีฟานวิทมาอยู่ช่วยคุณตาเนาะ ก็ยังดีหน่อย เบาแรงคุณตาเนาะ แต่คุณตาก็ไม่ได้ออกห่างนะครับ เพราะว่า น้องถุงเงินก็ยังไม่คุ้นเคยกับฟานวิทมากนะครับผม แปรงขัดเลยวันนี้ขัดรอๆหน่อยแล้วไม่ได้ขัดหลายวันแล้ว นอนแบบสบายใจเลยเนาะ นอนให้คนอาบน้ำให้นี่สบายใจเนาะน้องถุงนี่เนาะ นอนแบบสบายใจเลย อาบน้ำแล้วก็จะลงฟองด้วยนะนี่วันนี้ลงฟองด้วย ลงฟองให้น้องถุงเงินด้วย อาบสบู่ด้วยเด้อไล่เห็บไล่เหา ทรงผมเท่มากเลยทรงผม <laughs> ดูข้างๆนี่ก็มีด่างนอนเฝ้า ด่างก็เตรียมตัวจะไปด่างนอนตากแดดเลยเนาะด่างเนาะ ด่างนอนตากแดดเลย ด่างก็เตรียมตัวจะไปด้วย นอนข้างๆกันอาบน้ำให้ด่างด้วยไหมนี่ ด่างนี่เตรียมตัวอาบน้ำด้วยเลย ตาว่าด่างต้องเตรียมตัวอาบน้ำเลย อาบน้ำให้ด่างด้วยดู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  ดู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 มาเฝ้าแต่คุณตา ด่าง ด่างนี่เนาะ อาบน้ำขัดรอๆเลยถุงเงินวันนี้ ขัดรอๆเลยครับ อ่ะ ลุก ลุกเลย ลุกเลย ลุกเลยโอ้อ้วนแล้วลุกไหวไหม โอ้โอเคไหวอยู่ ดินทรายขัด โอ้ยนอนแบบสบายใจเลยเนาะมีคนขัดผิวให้ด้วยเนาะ ทำไม เกิดมาสบายจังเนาะ เกิดมานี้มีสบายจังมีคนขัดตัวให้ด้วย ดูทำสิ ลงฟองแล้วเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะได้ไปเดินเล่นเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วไปเดินเล่นสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะไปปล่อยกินหญ้าอยู่ด้านนอกเนาะสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ สัก2 ชั่วโมงดีกว่า โอ้ดู เอาลงฟองเลยลงฟองเลย ลงฟองเลยถุงเงินลงฟองเอา โอ้นนใส่สบู่อย่างดี โอ้ยลงฟองเลยฟานวิทย์วันนี้ลงฟองให้ถุงเงินเลย ขัดให้รอเลยขัดให้รอๆเลยวันนี้ ลงฟองอย่างรอเลยขัดให้รอๆด้วย โอ้โหฟานวิทย์ขัดให้อย่างหล่อเลยวันนี้ ดูสิ ดูสิ นานๆได้ขัดทีเนาะ คุณตาก็ไม่ค่อยมีเวลาขัดให้ พอดีคุณยายไม่ได้อยู่ช่วย ดู สบู่อะไรเนาะนี่สบู่นี่ นี่ตัวด้วย อ้าวตัวด้วยครับ นานๆเนาะขัดด้วยขัดด้วยรอด้วย นานๆได้ขัดทีเอาหล่อๆเลย เดี๋ยวรอๆแล้วไปอวดสาวหน่อย ถุงเงินขัดตัวหล่อๆแล้วไปอวดสาวๆหน่อยลูก ขัดหล่อๆเลย แล้วไปเดินเล่นอวดสาวๆสักรอบ ไม่มีสาวๆมาสิบ้านนี้ มีถุงเงินอยู่เชือกเดียวเนาะ เลยไม่มีสาวๆให้มาเลาะเลย ดูมุมไกลด้วยเนาะ ดูมุมไกลด้วยนะนี่ นี่ตาก็เหลือกมองแต่รถนะอยากจะขึ้นแต่รถจะไปเที่ยวเนาะอยากไปขึ้นแต่รถแต่ต้องปิดฝาท้ายไว้นะครับถ้าเปิดฝาท้ายไว้ไม่ได้เลย จะวิ่งขึ้นแต่รถนะครับเวลาล้างนี่ก็จะ วิ่งขึ้นรถเลยเนาะนี่ รถจอดอยู่นี้ก็จะเตรียมตัวจะขึ้นแต่รถอย่างเดียวเลย หนองถุงของเราเอารถเอา นิ่งๆหน่อยเดี๋ยวพาอาบน้ำเสร็จก็จะพาไปเดินเล่นสักชั่วโมง2 ชั่วโมง สัก2 ชั่วโมงเนาะ เอายืนขึ้นเลยเล่นขึ้นเลยเสร็จยังหัวเสร็จยังเฮา วันนี้ขัดเต็มที่เลยวันนี้ เอายืนขัดด้วยยืนขัดด้วยลุกขึ้นเลยลูก ยืนขึ้นแล้ว ถุงยืนขึ้นหน่อยถุง โอเคเฮายืนสง่าผ่าเผย อุ้ยยืนรอเลยยืนรอเลย ยืนรอเลยครับ ขัดโอ้ฟานวิทย์ขัดดีมากเลยวันนี้เอานิ่งมาเนี่ย ขัดเลยขัดด้วย ขัดผิวหน่อยนานๆได้อาบน้ำที เมื่อวานก็ไม่ได้อาบ เพราะเห็นซึมๆเนาะคุณตาก็ไม่ได้อาบน้ำให้นะครับผม เห็นซึมๆวันนี้ตอนนี้คุณตาเห็นแดดมันแรงเนาะแดดมันแรงคุณตาก็เลย โอ้ยกขาให้ควานวิทย์ขัดด้วยดูพื้นสิ มีตะปงตะปูไหมเช็คดูด้วย ไม่มีแก้วเศษหินเศษอะไรต้องดูด้วย ยกขาขึ้นให้ฟานวิทย์เช็คดูหน่อย ยกดูมีเศษหินเศษแก้วไหม เราต้องเช็คดูด้วยเราเลี้ยงช้างเราต้องเช็คดู เรื่อยๆขานั้นด้วย อีกขาหนึ่ง ตบมือโต๊ะก็ได้ เช็คดูทั้งสี่เท้าเลย ว่ามีตะปูมีหนามมีอะไรทิ่มไหมนี่ มีไหมนี่อะไรนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม ยกขาให้ฟานวิทย์ขัดอย่างดีเลยนะ ถุงนี่ เดี๋ยวขัดเสร็จคุณตาก็จะเดินสักรอบสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ เช็คดูขาหน้าด้วยนะครับ เช็คดูซิขาหน้ามีไหม โอ้ปล่อยให้เช็คดีจังเลยถุงนี่ ถุงเงินเรานี่เช็คดีมากเลย หันหน้ามานี่หน่อยเร็วหันหน้ามานี่หน่อยเร็วเดี๋ยวเดินเล่นนะครับเดินเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นสักชั่วโมงหน่อยเนาะ2 ชั่วโมงเนาะ ฟังนุ่นคัดยัง สวัสดีครับแม่ FC กับลูกเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นต่อสวัสดีครับสวยเลยมา สวัสดีครับสวยก็ลูกสวยก่อนสวยๆแล้วยกมือสวยๆเลย สูงหน่อยเลยสูงหน่อยสูง สูง สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เชียว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายพูดคุยได้นะครับ เดี๋ยวมาน้องไปเดินเล่นก่อนเนาะสัก2 ชั่วโมงเนาะให้ฟันวิทย์ขี่เลยขี่ไปเดินเล่นออกกำลังกายเนาะ ครับผม ขี่เดินเล่นหน่อย ครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ